ดอกขจรพืชพื้นบ้านที่หากินค่อนข้างยาก เอามาทำเมนูได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงส้ม ผัดน้ำมันหอย อร่อยจริงเชียว ยังมีประโยชน์สรรพคุณของดอกขจรอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าสรรพคุณของเขามีอะไรกันบ้าง ลักษณะของดอกขจรหรือดอกสลิด ขจรเป็นพืชไม้เลื้อยที่ค่อนข้างเป็นพุ่มใหญ่ สูงยาวประมาณ 2-5 เมตร ลักษณะใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆใบโพธิ์ แล้วเถาวัลย์ของเขาจะมีความหนา แข็งและเหนียว มีอายุค่อนข้างนานหลายปี ลักษณะเขาชอบอยู่กลางแดดค่ะ ดอกขจรเป็นพืชที่โตค่อนข้างที่จะช้า แต่ถ้าถึงหน้าของเขา เขาจะโตเร็วทันทีค่ะ ส่วนดอกของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองเป็นพุ่มนะคะ นิยมใช้ดอกมารับประทาน ส่วนใหญ่ดอกจะออกในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา และเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลาคม ส่วนใหญ่นิยมนำดอกมารับประทานอาหาร ส่วนสรรพคุณของดอกขจรนั้น มีส่วนช่วยบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกาย ดอกและยอดใบอ่อนมีวิตามินสูง บำรุงสายตา โดยนำรากมาฝน หยอดตา แก้ตาอักเสบ ตาแดง ตาแฉะ ตามัว หรือจะนำมาผสมน้ำยาหยอดตาก็ได้ อีกทั้งยังช่วยบำรุงฮอร์โมนของสตรี บำรุงตับ บำรุงไต ขับเสมหะ แก้ลมวิงเวียน แก้คลื่นไส้อาเจียน บำรุงปอด แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือใครที่ขับถ่ายยาก ดอกขจรเขาก็ช่วยในการขับถ่ายได้เช่นกันค่ะ ประโยชน์ของดอกขจรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมนำยอดหรือผลอ่อนนะมารับประทานเป็นผักสดหรือว่าจะลวกกินกับน้ำพริกก็ยังได้นะคะ ทำปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู เช่นแกงส้มดอกขจร แกงจืดดอกขจร ขจรผัดไข่ หรือว่าขจรชุบแป้งทอด ยำดอกขจรนะคะ มีมากมายหลากหลายทีเดียว นอกจากนั้นนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ย ดอกขจรเนี่ยยังนำมานึ่งสุกผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อน หรือว่าผลมะพร้าวอ่อนนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาล เกลือ งานะคะ จึงได้เรียกว่าขนมดอกขจรนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันหาทานได้ยากค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ รู้ถึงสรรพคุณและคุณประโยชน์ของดอกขจร ถ้าใครได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคุณชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับเพจสวนแดงจินดาด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสมุนไพรและสุขภาพของคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ